สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องฟังก์ชันเอ็กโพเนนเชียลและฟังก์ชันลอการิทึมน้อง 2.1 สมบัติของเลขยกกำลังมี 5 ข้อหลักๆ คือ 1. คูณกันให้ได้บวกเลขชี้กำลัง เช่น a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n 2. หารกันให้ลบเลขชี้ยกกำลัง เช่น a กำลัง m หาร a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n 3. เลขยกกำลังซ้อนกันให้คูณ เช่น วงเล็บ a กำลัง n ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a กำลัง m คูณ n 4. กระจายเลขชี้กำลังได้ เช่น a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m เท่ากับ a กำลัง m คูณ b กำลัง m 5 หารกันแล้วยกกำลังก็ทำแบบเดียวกัน เช่น a หาร b ทั้งหมดยกกำลัง m เท่ากับ a กำลัง m หาร b กำลัง m 2.2 ความสัมพันธ์ของฟังก์ชันเอ็กโพเนนเชียลเท่ากับ เอ้ย กับลอการิทึม ฟังก์ชันเอ็กโพเนนเชียลอยู่ในรูปแบบ y เท่ากับ a กำลัง x ฟังก์ชันลอการิทึมเป็น inverse ของฟังก์ชันเอ็กโพเนนเชียลหรือพูดง่ายๆ เช่น ฟังก์ชันสลับกัน ถ้าเรามี y เท่ากับ a กำลัง x ก็สามารถเขียนเป็น x เท่ากับ log ฐาน a ของ y ได้ 2.3 สูตรลอการิทึมที่ใช้บ่อย 1. ลอการิทึมของเลขคูณกันเท่ากับการบวกลอการิทึม เช่น log ฐาน a ของ x คูณ y เท่ากับ log ฐาน a ของ x บวก log ฐาน a ของ y 2. ลอการิทึมของเลขหารกันเท่ากับการลบกัน เช่น log ฐานของ a x หาร y เท่ากับ log ฐาน a ของ x ลบ log ฐาน a ของ y 3. เลขชี้ยกกำลังดึงลงมาได้ เช่น log ฐาน a ของ x กำลัง n เท่ากับ n คูณ log ฐาน a ของ x 4. log ฐาน a ของ 1 เท่ากับ 0 และ log ฐาน a ของ a เท่ากับ 1 5. เปลี่ยนฐานลอการิทึมให้เช่น log ฐาน a ของ b เท่ากับ log ฐาน c ของ b หาร log ฐาน a log หารของ log ฐาน c ของ a 2.4 การนำไปใช้ในชีวิตจริง ฟังก์ชันเอ็กโพเนนเชียลใช้ในช่วงการเจริญเติบโตของประชากรหรือการสลายตัวของสารกัมมันตรังสี เช่น คำนวณว่าอีกกี่ปีสารกัมมันตรังสีจะเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ฟังก์ชันลอการิทึมใช้ในการวัดค่าเสี่ยง หรือความเป็นกรดด่าง pH เช่น คำนวณระดับเสียงในหน่วยเดซิเบล หรือดูว่าสารละลายมีความเป็นกรดหรือเบสมากแค่ไหน ขอบคุณครับ